ถ้าคุณอยากยิงแอดบน Facebook นะครับ สิ่งที่จำเป็นเลยก็คือ คุณควรจะต้องเปิดบัญชีธุรกิจนะครับบน Meta Business Suite ด้วยนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยบอกขั้นตอนไว้แล้วนะครับ ว่าการเตรียมตัวยิงแอดโฆษณาบน Facebook เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ คุณสามารถกลับไปดูในคลิปก่อนๆได้นะครับ ผมใส่ลิงก์ที่เป็น playlist ชุดวิดีโอเกี่ยวกับสอนยิงแอด Facebook เนี่ยไว้บริเวณ คำอธิบายวิดีโอนี้ แล้วก็บริเวณคอมเมนต์ปักหมุดด้วยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการเปิดบัญชีธุรกิจ หรือว่า Business Account นั่นเองครับ ติดตามชมกันได้ครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆ สัปดาห์ครับสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยก็เป็นชุดวิดีโอเกี่ยวกับสอนยิงแอดบน Facebook นะครับ ซึ่งจะมีคลิปทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ 20 กว่าถึง 30 EP หรือว่า 30 ตอนนั่นเองนะครับ คุณสามารถดูกันแบบว่าจนสามารถยิงแอดได้เลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่ผมจะเข้าไปเนื้อหาในการสร้างบัญชีธุรกิจนะครับ ผมประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ ผมมีคอร์สออนไลน์นะครับที่เป็นคอร์สที่ซื้อ 1 ได้ถึง 7 คอร์สนะครับ เป็นคอร์สที่ชื่อว่าเคล็ดลับสร้างเงินร้อยล้านจาก 7 ธุรกิจออนไลน์มาแรงครับ ซึ่ง ปกติแล้ว 29,330 บาทนะครับ แต่ผมคิดราคาพิเศษแค่เพียงช่วงนี้เท่านั้น เหลือเพียงแค่หลักร้อยฮะยังไงถ้าคุณสนใจนะครับ คุณสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมโดยคลิกลิงก์นะครับบริเวณคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือจะแอดไลน์ @WBL9999 เพื่อเข้าไปสอบถามได้เช่นเดียวกันครับโอเคนะฮะทีนี้ผมพาคุณเข้าไปดูหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับการเปิดบัญชีธุรกิจเนี่ยผมแนะนำให้คุณเข้าไปที่โน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะของคุณนะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้ทำแล้วสะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็ การใช้ Meta Business Suite เนี่ยถ้าจะใช้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยก็ควรใช้ ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทางมือถือเนี่ยจะไม่ค่อยละเอียดนะครับโอเคเริ่มแรกสุดเลย นะฮะคุณจะต้องเข้า Facebook ส่วนตัวของคุณก่อน นะครับที่คุณจะเอาไว้ใช้เปิดบัญชีธุรกิจของคุณ นะฮะ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะฮะว่าบางคน มี เขาเรียกว่ามีบัญชี Facebook ส่วนตัวเนี่ยหรือว่าบัญชี Facebook ที่เป็นโปรไฟล์เนี่ยหลายบัญชี นะครับแล้วตอนที่คุณจะไปเปิดบัญชีธุรกิจเนี่ยทำให้งงฮะแล้วก็ลืมว่าเอ๊ะ คราวที่แล้วฉันเปิดไว้แล้วมันหายไปไหน นะครับแล้วโดยเฉพาะที่แบบว่าคนที่ยังไม่เคยทำเลยเนี่ยจะงงแบบสุดๆเลยนะเพราะผมเองเนี่ยก็บอกมาจากประสบการณ์ผมเองนั่นแหละในตอนที่ผมเริ่มทำตอนแรกๆนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณก็มาเช็คก่อนว่าโอเคตอนนี้ฉันเปิด Facebook โปรไฟล์หรือว่า Facebook ส่วนตัวเป็นอันที่ต้องการแล้วนะเช่นสมมติว่าผมจะใช้บัญชีเนี่ยในการเปิดบัญชีธุรกิจนะฮะผมก็รู้แล้วว่าโอเคบัญชี Facebook อันนี้ถูกต้องนะผมจะใช้อันนี้แหละทีนี้ฮะคุณสามารถเข้าไปเปิดบัญชีธุรกิจเนี่ย นะครับได้2แบบ นะครับแบบแรกก็คือ คุณสามารถเข้าไปตรงนี้ฮะ พิมพ์แล้วนะพิมพ์ลิงก์เนี่ยหรือว่า URL เนี่ยนะครับพิมพ์ว่า business นะครับ .facebook.com/overview อันนี้ก็จะเขาเรียกว่าจะเป็นมาตรฐานตั้งแต่ไหนแต่ไรละก็จะใช้ตัวนี้มาตลอด นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคุณไปพิมพ์แค่ business.facebook.com เนี่ยนะฮะ มันจะไปโผล่ที่หน้านี้ครับนี่ผมให้ดูนะ ก็คือไปโผล่ที่ Meta Business Suite นั่นเองนะครับก็คือหน้าที่แบบว่าเอาไว้จัดการทุกๆอย่างเกี่ยวกับ Facebook อะนะไม่ว่าจะเป็นเพจของคุณนะครับเป็นเพจของคุณหรือว่าแม้แต่ Instagram ของคุณมันจะจัดการในนี้ได้หมดนะครับโพสต์ก็จัดการได้นะครับ ตัว Inbox นะครับหรือว่าตัวที่ Messenger ที่ส่งข้อความนะครับที่มีคนคุยหาเนี่ยก็มาจัดการได้ในหน้า business.facebook.com ได้ทั้งหมด นะครับมันเหมือนรวมที่เดียวนะถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยมันต้องไปแยกที่แยกทางนะฮะมันก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับรวมทั้งบางทีมี Instagram ด้วยเห็นไหมมันก็จะมารวมไว้ที่เดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าถ้าคุณทำเพจนะฮะก็ควรใช้ Meta Business Suite อยู่แล้วซึ่งผมเคยอธิบายไว้แล้วในคลิปก่อนๆนะครับสำหรับคลิปชุดนี้แหละฮะนะผมจะไม่อธิบายเพิ่มเติมไปมากกว่านี้เพราะตอนนี้จะสร้างบัญชีอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนฮะคุณเข้ามาตรงนี้ปุ๊บแล้วคุณจะงงเป็นไก่ตาแตกว่าเอ้ยอะไรยังไงแล้วฉันจะยิงโฆษณายังไง มันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะสุดยอดแห่งความงงฮะว่าทีเนี้ยปัจจุบันฮะเขาได้ปรับมาแล้วนะครับโดยที่ว่าคุณสามารถกดตัวนี้นะ กดตัวซ้ายบนตรงนี้นะครับที่มีชื่ออาจจะเป็นชื่อเพจที่คุณเป็นแอดมินหรือว่าชื่อเพจที่คุณได้ทำการสร้างไว้แล้วนะครับพอกดไปปุ๊บนะฮะมันก็จะมีเนี่ยบัญชีของคุณเนี่ยกำลังจัดการ กับอะไรได้บ้างพูดง่ายๆนะจัดการกับอะไรได้บ้างนะครับซึ่งตอนเนี้ย ที่ผม ได้เปิดมาก็จะมีหนึ่งก็คือผมสามารถจัดการเพจที่ชื่อว่าวรัทภพ รชตนามวงศ์ warattapob.com ได้ นะครับแล้วก็จัดการเพจที่ชื่อว่าอาจารย์วรัทภพได้ซึ่งผมก็สอนให้คุณเปิดเพจเมื่อคลิปก่อนหน้านี้แหละนะครับมันก็เลยทำให้ผมสามารถจัดการเพจนี้ได้ด้วยถ้าเกิดคลิกไปตรงนี้ปุ๊บมันก็จะไปเพจนั้นทันที นะครับ เห็นไหมฮะซึ่งเพจเนี่ยผมเป็นเพจที่ผมสอนตัวอย่างว่าเปิดเพจยังไงนั่นเองนะครับพอปรากฏตัวนี้อีกทีนึง ทีนี้ฮะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมสอนเปิดเพจทางมือถือแล้วผมใช้คำว่ารัฐภพและชะตานามวงเป็นภาษาอังกฤษนะผมก็สามารถจัดการเพจนี้ได้เหมือนกันโดยคลิก ทีเนี้ยพอคลิกปุ๊บอันไหนที่คุณจัดการอยู่มันก็จะมีสีน้ำเงินติ๊กอยู่ด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือที่คุณได้จัดการแต่ยังไม่ใช่บัญชีธุรกิจทีนี้คุณสามารถสร้างบัญชีธุรกิจได้โดยกดปุ่มนี้ได้ด้วย นะครับโดยกดไปปุ๊บนะฮะมันก็จะให้คุณสามารถสร้างได้เลยซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะ ลิงก์เข้าไปที่ตรงนี้นั่นแหละนะครับแต่ทีนี้คุณสามารถมาตรงๆงั้นทีนี้ผมจะเอาตรงนี้ก่อนละกันนะครับพอคุณเข้ามาปุ๊บคุณกดสร้างบัญชีนะครับ แล้วเห็นไหมฮะเหมือนกับเมื่อกี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าปัจจุบันเนี่ยคุณจะไปสร้างตรงไหนก็ได้ได้ทั้งสองที่นะครับทีนี้ ชื่อธุรกิจเนี่ยเขาพยายามบอกแล้วนะว่ามัน ไม่ควรจะมีอักขระพิเศษนะอักขระพิเศษในที่นี้หมายความว่าไงก็เป็นพวก ตัวที่ไม่ใช่ A A B C D E F G อะไรพวกนั้นนะครับคือมันดูแล้วไม่ใช่ชื่อธุรกิจอะนะอย่างเช่นไปมีเปอร์เซ็นต์โผล่มาอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับมีตัวเลขดอลลาร์โผล่มานี่ไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นชื่อปกติทั่วไปนะครับอย่างตัวอย่างเนี่ยเขาตัวอย่างเขาว่า Jasper's Market นะครับก็คือตลาด Jasper นั่นเองสมมติว่าผมจะเอาคำนี้ผมเอาคำว่าวรัทภพ นะครับ ads ได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะ advertise นะครับ advertising แล้วกันนะครับก็วรัทภพโฆษณาแล้วกันนะครับชื่อของคุณนะครับปกติเขาจะเอาชื่อที่เป็นชื่อโปรไฟล์ของคุณอยู่แล้วมาใส่ตรงนี้แต่คุณจะเปลี่ยนก็ได้ นะครับแต่ ส่วนตัวผมเองก็ไม่เปลี่ยนดีกว่าเพราะจะได้รู้ด้วยว่าเอาโปรไฟล์ไหนมาใช้นะฮะอีเมลบริษัท นะครับ ปกติก็เป็น อีเมลที่คุณต้องการจะใช้กับตัวเนี้ยที่จริงผมก็แนะนำว่าควรจะเป็นอีเมลของตัวที่คุณใช้ Facebook ตัวนี้เลยนะครับมันจะได้จำง่ายนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นบริษัทที่แยก นะแยกฝ่ายแยกอะไรนะครับคุณจะใส่อีเมลฝ่ายของคุณหรือว่าอีเมลส่วนตัวของคุณจริงๆที่ใช้กับบริษัทก็ได้นะมันไม่มีอะไรที่ผิดแผกหรอกนะได้หมดนะครับสมมติว่าผม ใช้ไปเป็นตัว อีเมลของบริษัทผมนะครับ support@warapop.com อ๋ออันนี้ผมเคยเนี่ยเขาบอกว่าธุรกิจนี้มีบัญชีแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> ผมก็มีบัญชีโฆษณาหลายๆบัญชีธุรกิจหลายๆบัญชีนะฮะเขาบอกว่าเราพบบัญชีตัวนี้อย่างน้อยหนึ่งบัญชี โปรดติดต่อผู้ดูแลของธุรกิจเพื่อเพิ่มคุณเข้ามา ในบัญชีผู้ใช้ตัวจัดการธุรกิจที่มีอยู่เขาแค่เตือนเฉยๆนะแต่ผมจะลองกดดูนะว่าได้ไหมกดส่ง ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้ทำธุรกิจซ้ำนั่นเองเพราะฉะนั้นผมลองเอาเป็น Gmail ก็แล้วกัน แต่ทีนี้ก็เป็น Gmail ปกติและส่วนตัวนะครับ พอป้อนเข้าไปแล้วก็กดส่งเหมือนเดิม ทีนี้จะกดเนี่ยก็มีปัญหาอะไรไหมเขาบอกว่าชื่อที่คุณเลือกสำหรับธุรกิจของคุณไม่สามารถใช้งานได้โปรดพิจารณาใช้ชื่อวรัทภพ Advertising นะฮะซึ่งมันไม่ใช่ตัวใหญ่ไงเดี๋ยวผม Copy ลงไปใส่เลยนะครับเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยมันมักจะเตือนอยู่แล้วนะครับคุณก็ ทำตามที่เขาเตือนเลย ผมลอง Copy มาแล้วก็เอาใส่เป็นตัวเลขตัวใหญ่ตามที่เขาบอกเลยนะแล้วผมกดส่งอีกครั้งหนึ่ง ได้ เห็นไหมฮะ ได้ <laughs> ตัวใหญ่ทั้งหมดกับตัวใหญ่แค่ตัวหน้าคือมันดูเป็นลักษณะเหมือนแบบมันเหมือนเป็นชื่อเฉพาะทางที่ไม่ใช่ชื่อองค์กรอะไว้ง่ายทำตามที่เขาบอกก็แล้วกันนะครับทีเนี้ยฮะเขาบอกว่าสร้างวรัทภพ Advertising แล้วนะโปรดยืนยันอีเมลของคุณคลิกลิงก์ที่เราส่งให้ อีเมลที่คุณกรอกเมื่อกี้แหละเพื่อรับสิทธิ์เข้าถึงบัญชีผู้ใช้นี้อย่างเต็มรูปแบบนะครับคุณก็แค่ไปตรวจที่อีเมลของคุณนะมันจะมี ที่ น่าจะเป็น Meta Business Suite ส่งไปหรือว่า Facebook อะไรสักอย่างแต่เขาเปลี่ยนเป็น Meta แล้วน่าจะเป็นอีเมลของ Meta นะครับคุณก็เข้าไปแล้วก็กดลิงก์ที่เขาส่งไปนั่นแหละแล้วมันก็จะกลับมาที่ Business อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับตอนนี้ผมกดเรียบร้อยไป ทีนี้พอกลับมาในหน้า business.facebook.com ตรงนี้นะครับที่ระบบเขาเด้งมาพอคุณกดด้านซ้ายบนปุ๊บนะฮะ ถ้าบัญชีธุรกิจของคุณสร้างเรียบร้อยแล้วหรือว่าทางระบบเขาอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีหัวข้อขึ้นมาครับ ที่ชื่อว่าบัญชีธุรกิจฮะตอนนี้อันนี้หัวข้อคือบัญชีของคุณ ก็หมายความว่าคุณกำลังดูแลเพจไหนอยู่บ้างบัญชี Instagram อะไรบ้างนะครับแต่บัญชีธุรกิจเนี่ยมันก็จะเป็นบัญชีธุรกิจที่คุณสร้างไว้นะครับซึ่งเหมือนเมื่อกี้ที่ผมสร้างก็คือวรัทภพ Advertising ถูกไหมฮะมันก็จะขึ้นมาว่าบัญชีธุรกิจแล้วก็มีวรัทภพ Advertising นะครับแล้วทีเนี้ย คุณอาจจะมีคำถามตอนนี้นะเอ๊ะมันสร้างบัญชีธุรกิจได้กี่ธุรกิจนะฮะ ผมบอกง่ายๆเลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณสามารถกดตรงนี้ได้เรื่อยๆคุณก็สามารถสร้างได้เรื่อยๆนะครับซึ่งปกติแล้วเฉลี่ยเนี่ยจะสร้างกันได้ประมาณ2นะครับถึง5บัญชีนะครับ ซึ่งเขาวัดจากอะไรนะครับเขาวัดว่าคุณได้ทำการยืนยันตัวตนหรือยังบัญชีคุณมีปัญหาบ้างหรือเปล่า Facebook ส่วนตัวคุณมีปัญหาบ้างหรือเปล่าอะไรพวกนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะสร้างเกินกว่าที่มันจะสร้างได้ ก็ไม่ยากฮะคุณก็ ไปสร้างโปรไฟล์ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งโปรไฟล์นะ Facebook ส่วนตัวนะครับแล้วเพราะว่า Facebook ส่วนตัวนั้นก็เอามาสร้างเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับทีเนี้ยเพจเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนผู้ดูแลหรือว่าเปลี่ยนแอดมินได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณสร้างบัญชีธุรกิจมาใหม่ นะฮะคุณสามารถดึงเพจเก่า กลับมาโฆษณาได้เสมอ นะครับนอกจากว่าเพจคุณโดนปิดนั่นเองนะครับแต่ปกติเนี่ยยากที่เพจจะโดนปิดนะครับมันจะมีบัญชีธุรกิจนี่แหละโดนปิดนะครับเนื่องด้วยทำผิดนั่นผิดนี่นั่นเองนะครับยังไม่อธิบายลึกไปกว่านี้มากเดี๋ยวจะงงนะครับโอเคตอนนี้บัญชีธุรกิจยังไม่ออกนะครับผมก็เลยจะพาไปดู นะครับตรง อีเมลที่เขาส่งไป ซึ่งตรงเนี้ยนะครับพอผมเปิดเข้ามามันกลายเป็นว่าด่วนเนี่ยส่งมาจาก Meta for Business นะฮะเขาบอกว่าด่วนคุณถูกจำกัดสิทธิ์การโฆษณาเนื่องด้วยความปลอดภัยอะไรไม่รู้แหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำได้ก็คืออะไร นี่เขาก็จะบอกคำแนะนำมานะครับว่าให้ยืนยันข้อมูลตัวตนของคุณนะครับที่จริงมันก็เขาทำอย่างนี้คุณไม่ต้องตกใจนะบางทีแบบว่ามันเพื่อความปลอดภัยอะนะบางทีแบบว่าอาจจะเข้าหลายๆที่มาหรือว่าไปกดนั่นกดนี่อะไรก็แล้วแต่ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยผมเข้าหลายคอมพิวเตอร์นะมันบางทีเขาอาจจะดูแล้วมันไม่ปลอดภัยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผมก็เลยยืนยันซะหน่อย เอาง่ายๆเขาส่งอีเมลอะไรมาหรือว่าระบบแจ้งให้คุณทำอะไรคุณก็ทำตามนั้นแค่นี้เลยนะมันไม่ได้ยากอะไรนะครับอันนี้มัน fix issue ก็แปลว่า ทำการแก้ปัญหานี้นะครับโอเค ผมก็แค่กดยืนยันข้อมูลตัวตนเห็นไหมตรงนี้นะครับ ซึ่งบางทีมันอาจจะเปลี่ยนที่ก็ได้นะเพราะ Facebook เขาก็ชอบเปลี่ยนตำแหน่งนะฮะตอนเนี้ยเขาก็บอกว่าเราจะนำคุณไปดำเนินการส่งคำขอให้ตรวจสอบสิทธิ์นะครับของคุณอีกไม่กี่ขั้นตอนนะครับ แล้วก็หลังจากผ่านไป30วันก็คำตรวจสอบก็จะเรียบร้อยนะ โอเค ก็หมายความว่าถ้าคุณนะฮะไม่รีบยืนยันตัวตนนะ หลังจากผ่านไป30วันเนี่ย บัญชีเนี่ยจะไม่สามารถโฆษณาได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เหลืออีก29วันนะอะไรประมาณนี้นะครับขู่ไหมขู่นะก็เขาอยากให้ยืนยันแล้วก็ยืนยันไปกดดำเนินการต่อไปฮะช่วยยืนยันว่าเป็นคุณ นะครับเห็นไหม อันนี้คือเขาให้กด เผื่อว่าไม่ได้เป็นบอทอะหรือว่าเป็นระบบอัตโนมัติอะที่เข้ามาในระบบ Facebook เพื่อที่จะเป็นพวกของมิจฉาชีพเอาไว้ง่ายนะครับคุณกดตัวนี้แล้วกดดำเนินการต่อ โอเคหลังจากที่คุณใส่เบอร์โทรของคุณแล้วนะครับที่จะยืนยันตัวตนนะฮะพอเรากดปุ่มปุ๊บเขาก็จะส่งรหัส นะครับไปให้ที่ข้อความทางมือถือแล้วคุณก็เอารหัสมาใส่นะครับ พอใส่ปุ๊บก็ กดถัดไปนะผมบอกไว้อีกครั้งนะฮะเผื่อว่ารหัสมันนานเกินไปแล้วมันใส่แล้วมันไม่ถูกต้องเนี่ยคุณก็กดส่งรหัสยืนยันอีกครั้ง นะครับแล้วก็รอสักครู่ก็แล้วก็เอารหัสนั้นที่ส่งไปทางมือที่เขาส่งไปทางมือถือมากรอกใหม่แค่นั้นเองนะครับ หรือมือถือคุณจะไม่เอานะครับเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่ก็กดปุ่มนี้อัปเดตหมายเลขโทรศัพท์มือถือก็แค่นั้นเองนะครับ พอป้อนเสร็จปุ๊บก็กดถัดไปครับ เขาให้อัปโหลดว่าเป็นตัวคุณจริงๆนะครับ เช่นใบอนุญาตขับขี่ นะครับใบพวกนี้ได้หมดนะฮะก็คุณก็อัปโหลดไปนะครับซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าการยืนยันตัวตนเนี่ย นะบางครั้งคุณแค่กด ไออันแรกเนี่ยที่ว่าไม่ใช่เป็นบอทนะไม่ได้เป็นหุ่นยนต์นะบางทีผ่านเลยก็มีนะครับมันขึ้นอยู่ว่าทางระบบตอนนั้นเขาต้องการแบบไหนคุณก็ให้แบบนั้นไปนะครับอันเนี้ยผมต้องอัปโหลดรูปภาพนะครับก็ตามเนี่ยนะครับ พอผม อัพนะครับอัพเอกสารขึ้นไปบนระบบนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อเขาก็จะบอกว่าเราส่งคำขอแล้วนะแล้วก็ รอนะครับจึงจะโฆษณาได้นะตอนนี้ผมก็ปิดไป นะครับ ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยมันก็ยังจะไม่มาแสดงตรงนี้นะครับเพราะว่าต้องรอยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับที่จริงตอนนี้ก็จบแล้วนะครับตรงนี้ปกติถ้าเกิดว่าคุณไม่เคย เปิดบัญชีธุรกิจมาก่อนนะครับเหมือนที่ผมบอกครับคุณมาคลิกแค่ตรงนี้มันก็จะมีคำว่าบัญชีธุรกิจแล้วก็เป็นชื่อธุรกิจของคุณที่คุณได้สร้างไว้แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะค่อยมาสอนการตั้งค่าบัญชีธุรกิจนะครับว่าควรจะตั้งอะไรบ้างนะครับก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังอยากยิงโฆษณาบน Facebook หรือว่าเคยยิงแล้วแต่ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยเข้าใจนะครับก็สามารถมาดูชุดวิดีโอของผมที่มีอีก20กว่าตอนหรือว่า30ตอนนั่นเองครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ